你是传奇。Passion to Wealth。
กลับมาช่วงที่ 2 นะครับผมรายการ Passion to Wealth นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่กับเจ้าของ Zoe Scarf นะครับ หรือว่าคุณ Zoe นั่นเองนะครับผม วันนี้เราได้ทราบกันช่วงเวลาชีวิตวัยเด็ก คุณโซอี้เป็นคนที่เรียกว่าลุยไม่แพ้กับผู้ชายเลย จริงๆ เข้ามาเรียนมหาวิทยาลัย ตอนนั้นเรียนที่ไหนครับ
มรังสิตค่ะ
มรังสิต
โซอี้ก็เลือกเรียนเภสัชนะคะ
ครับ ทำไมถึงเลือกเรียนเภสัชครับ
เพราะว่าที่บ้านเราขายยา แล้วก็
อืม
พอเราช่วยคุณพ่อขายเยอะๆเนี่ยเราก็เริ่มรู้ว่ายาเนี่ยเป็นธุรกิจที่ได้ช่วยเหลือคน
ครับ
แล้วก็เป็นธุรกิจที่กำไรค่อนข้างดีนะคะ
อืม
แล้วเราก็เลยอยากจะเอ้ย น่าสนใจอาชีพนี้
ครับ
แล้วก็เลย entrance ตอนนั้นก็เลือกไปหลายมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็มีรังสิตเป็นหนึ่งในนั้น เราก็ได้รังสิตมา ค่ะ
อืมครับแต่ก่อนที่เราสมัครเข้ามาก็คือเราเคยช่วยคุณพ่อขายยามาก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับยาหลากหลายชนิดก็คือก็รู้อยู่ประมาณหนึ่งหรือเปล่า
จริง จริงๆเราขายยาสำเร็จรูปง่ายๆเราก็เลยไม่ได้รู้ลึกมากตอนเราเป็นเด็กอะนะคะแต่คุณพ่อเราขายได้เพราะคุณพ่อเราผ่านการอบรมมาก่อนสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีเรียนเภสัชนะคะ
อืม ครับ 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 ครับผม
แต่คุณพ่อเราเนี่ยขายยาได้เพราะว่าผ่านการอบรมที่ได้วุฒิบัตรมา
อืม
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจว่ามุ่งหน้าว่าเราอยากจะช่วยคุณพ่อ
ใช่
ทำธุรกิจนี้
ใช่ค่ะ
ก็เลยไปเรียนเภสัชเลย
ค่ะช่วงที่โซอี้ได้เรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีโอกาสได้ทำงาน
ครับ
ทั้งแสดงละคร
ครับ
ทั้งเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นเปิดท้ายขายเสื้อผ้านะคะไปเป็นผู้จัดการร้านอาหารหรือแม้แต่กระทั่ง MLM ก็เคยทำ
โทษนะครับตอนที่ไปเรียนมหาวิทยาลัยนี่คือไปเรียนหรือว่าไปทำงานครับคือทำทั้งหลายอย่างแล้วก็เรียนไปด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะแต่แอบทำเหมือนกันนะคะแอบทำเพราะว่าที่บ้านเราอ่ะเขาไม่ได้ขัดสนเงินนึกออกปะคะ
แอบทำอีกแล้ว ครับ
ที่บ้านเราเขาส่งมาเรียนเขาให้มาเรียนแต่ว่าเราเป็นคนรักสนุกอ่ะเราคิดว่าเฮ้ยมันมีโอกาสเข้ามาแล้วเราทำได้
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเกิดเราทำได้เราก็น่าจะลองทำเพื่อมันเป็นโอกาสนะคะ
ครับ
แล้วก็แอบไม่บอกป้าม้า
ทั้ง
นะคะ
ไปแสดงละครอัดหนังด้วยแสดงหนัง
เคยแสดงเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะคะ
โอ้
แต่พอแสดงไปได้ประมาณ10ตอนเนี่ยก็การเรียนเนี่ยตกลงตกลง
ครับ
<laughs> คือจากที่เรียนไม่ค่อยดีปานกลางอะนะคะ
ครับ
ก็ตกฮวบเลยแล้วคุณอันนั้นอะคุณพ่อก็รู้คุณพ่อรู้เพราะว่า
รู้ อ่า
เราโทรไปบอกที่บ้านว่าเอ้ยเราเนี่ยได้ออกทีวีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วคุณพ่อก็เลยโทรมาบอกว่าไม่ต้อง
<laughs> อืม
ให้เลิกแสดงละคร
ครับ
เพราะว่าเราต้องมุ่งหน้าที่เรียนอย่างเดียว เรารู้แล้วว่าพ่อไม่อยากให้ทำงาน หลังจากนั้นเราค่อยแอบไปขาย
อืม
เปิดท้ายขายเสื้อผ้า
โทษนะครับพ่อไม่อยากให้ทำงานแต่ก็ยังแอบไปขายเสื้อผ้า
ค่ะ มันสนุกนะคะมันสนุกมันเป็นประสบการณ์ที่สนุกค่ะ
ครับ ครับ
คือด้วยความที่ บ้านเราเนี่ยเป็นคนไทยเชื้อสายจีนคุณพ่อก็มองว่าอาชีพอย่างเงี้ย
ครับ
มันกึ่งกึ่งเหมือนกับคือเขาโบราณหัวโบราณเขามองว่าเป็นเต้นกินรำกินนะ
อืม
อย่าไปทำเลยแสดงละครเรียนให้จบก่อนอยากทำอาชีพอะไรค่อยไปทำ
ครับ จริงจริง ครับ ครับเข้าใจเราก็เลยหยุดถ่ายละครเลย
ค่ะ แล้ว เราก็ไปทำอย่างอื่น
เป็นคนที่ฟัง คุณพ่อข้างๆก็คือข้างๆฟังคุณพ่อด้วย
เขาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโซอี้มาตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้
ครับ
ค่ะ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเขาเป็นคนขยัน
ครับ
แล้วก็ไม่เอาเปรียบคนอื่น
ครับ
นะคะ เขาไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ก็รักครอบครัวเขา
อื
perfect อะค่ะ
ม
อย่างปีที่แล้วเขาก็ได้รางวัลพ่อแห่งชาตินะคะพ่อดีเด่นแห่งชาติด้วย
อืม โอ้โฮ
ค่ะแล้วโซอี้ก็ คิดว่าเขาเหมาะมากกับรางวัลนี้อะค่ะ
ครับ ก็เลยกลายเป็นว่าจากการที่เราฟังคุณพ่อเราก็หยุด เล่นละคร
ค่ะ
บางมุมของเราเราก็คิดว่า
ค่ะ
เฮ้ยเราน่าจะ
มันเป็นโอกาสใช่
ทำอะไร สักอย่างหนึ่งเพื่อเราได้แบบเรียนรู้ด้วยแล้วเป็นคนที่แบบชอบสนุกอยู่แล้วก็เลยไปทำงานอย่างอื่นด้วยทำยังไงถึงเป็น
ใช่ค่ะ
เจ้าของไม่เป็นเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่น
ร้าน อาหารญี่ปุ่น ค่ะ
แล้วก็ไปเป็นผู้จัดการเขาอีกด้วยคือยังไงครับตอนนั้น
อ่า ค่ะ ก็คือว่าถ้าร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยค่ะคือโซอี้มีความแสบคือเคยโดนพักการเรียน
ครับ
<laughs> ดูสิ <laughs> คือ เราเคยโดนพักการเรียนเนื่องจากว่าเราเคยทุจริตข้อสอบโดยการให้เพื่อนลอกข้อสอบนึกออกไหมคะ
ครับ
ให้เพื่อนลอกข้อสอบซึ่งเราเรียนเภสัชมันจะมีสอบปรุงยาเป็นแลบเป็นสอบปฏิบัติการ
ครับ ครับ
นะคะแล้วเราไปบอกข้อสอบเพื่อนโดยเราไม่รู้ตัว
อืม
เพื่อนโทรมาถามแล้วเราก็ยกมือถือขึ้นมาบอกเขา มันเป็นระบบอัตโนมัตินึกออกไหมคะเขาถามมาคือมันแบ่งออกเป็น2 section เราสอบก่อน
อะฮะ อ๋อ
แล้วเราสอบเสร็จคนแรกเลยเราปรุงยาเสร็จคนแรกปุ๊บ
ครับ เออ
แล้วก็ เรายืนคุยกับอาจารย์อยู่ในห้อง section ที่2อะค่ะเขากักตัวเอาไว้
อาๆๆๆ
แต่เพื่อนเนี่ยโทรมาหาเราถามเฮ้ยโซอี้ยาออกอะไรเราก็บอกไปทันที โดยที่
ไม่รู้ตัว
เราไม่รู้ตัวเราทุจริตแต่อาจารย์บอกว่าอยู่เราทุจริตนะโดนพักการเรียน4เดือนตอนนั้นก็เลยคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างละเราคงไม่กลับไปต่างจังหวัดไปช่วยพ่อแม่ขาย
ครับ คุณพ่อรู้ไหมตอนนั้น
ไม่บอกกลัวเขาเสียใจ
<chuckles> ครับ
นั่นแหละก็เลยต้องหาอะไรทำระหว่างโดนพัก4เดือนเลยเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น
ครับ
ก็คิดว่าข้างข้างตึกที่เรียนนะคะเขาก็มีห้องให้เช่า
ครับ
ไอเราก็เห็นว่าโอ้ค่าเช่า17,000 17,000ตอนนั้น
ครับ
เราก็เลยคิดว่าน่าสนใจเออเราก็มีเงินนะเรามีเงินเก็บไงคะเพราะเราทำงานเราก็เลยเช่าห้องนั้นแล้วก็ค่อยๆทำอาหารญี่ปุ่นเป็นเมนูเล็กๆน้อยๆ5-6เมนูในร้านเป็นพวกคัตสึด้งเมนูง่ายๆข้าวแกงกะหรี่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ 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 ใครเป็นคนสอนเราทำอาหารนี่หรือว่าทำเป็นอยู่แล้ว
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นแล้วกล้าเปิดด้วย
<laughs> ทำทุก ทำทุกอย่างเป็นยกเว้นอาหารคือเราบริหารจัดการทุกอย่างได้นะคะแต่ว่า
ครับ
ไอ้ทำอาหารเนี่ยเราก็ต้องจ้างคนมาทำ
อา
ค่ะ
ทำ4 เดือนนี่เป็นไงบ้างครับรายได้
ธุรกิจตรงที่มหาวิทยาลัยเนี่ยมันเป็นภาพลวงตา
ครับ
คือเราจะขายดีช่วงเดือนแรกๆที่เปิดเทอมก็คือ 2เดือนแรกเนี่ยโหคึกคักมีการรับน้องนักศึกษาเต็มมหาวิทยาลัยเราหุงข้าวไม่ทันเราต้องวิ่งไปซื้อข้าวเนี่ยร้านข้างๆมาขายซะด้วยซ้ำนะคะ
ครับ ครับ อืมๆๆ
แต่ว่าพอเดือน3เดือน4ไม่รู้เขาหายไปไหนกันบางคนก็ drop บางคนก็โดดนะคะไม่ค่อยมาเรียนนะคะไปเดินช้อปปิ้งห้างสรรพสินค้านะคะ
ครับ อืม
คนก็ค่อยๆหายไป
อา
มันก็ไม่ค่อยดีนะคะ ประจวบเหมาะกับเอ้ย เราก็กำลังจะเริ่มเทอมใหม่ละ ต้องกลับไปเรียนละ
ครับ
ก็เลยปิดไป ก็เซ้งให้คนอื่นต่อไป
อา
ค่ะ
และหลังจากนั้นเป็นผู้จัดการร้านอาหารอีกด้วย
ใช่ค่ะ
ไปสมัคร
ก็มีรุ่นพี่เขาแนะนำมาว่าเนี่ยร้านอาหารเนี่ยเขาต้องการผู้จัดการร้านอาหารรายได้วันละพันน่าสนใจไหม
ครับ ครับ
เราก็โหถ้าเกิดวันละ1,000 บาท เดือนหนึ่งก็ได้30,000 บาทเราคิดเร็วๆอะนะคะ
เออๆ
ก็เงินเดือนสูงกว่าคนจบปริญญาตรีนี่นา
ใช่
แล้วก็ไปดูไปคุมแค่ตอนเย็น
แค่ตอนเย็นเพราะว่าร้านอาหารส่วนมากนี่นะครับใช้เวลานานมากคือขั้นต่ำก็ต้อง8ชั่วโมง
อ่า แค่ตอนเย็น ค่ะ อันนี้เป็นร้านอาหารที่เป็น pub and restaurant
ครับ
ค่ะเราก็ไปเริ่มงานตอนนั้นก็ประมาณ6 โมงเย็นเลิกงาน4 ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
4ชั่วโมงเอง
ใช่ค่ะ
1,000
1,000
โอ้โฮงานนี้ดีมากผมอยากจะไปทำมากเลยครับ4ชั่วโมงเอง
<laughs> ก็โซอี้เห็นอย่างนั้นแหละค่ะโซอี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันน่าลองนะ
โอ้โฮ ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็เลยลองดูมา
ทำไปนานเท่าไรครับตอนนั้น
อาจจะประมาณ6-7เดือนได้ค่ะ
ครับ อืม
แต่ก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์มาสนุกมาก
เรียนไปด้วยตอนเช้าเรียน
ค่ะ
6โมงเย็นก็ไปเป็นผู้จัดการ
ร้านอาหาร
ร้าน ทำไมถึงรู้จักในการจัดสรรเวลาเก่งเสียขนาดนี้ครับ
มันก็เป็นเวลาที่เหลือ
ครับ
ที่เรามี
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าคนที่มีเวลาที่เหลือเนี่ยจะเอาไปทำอะไร
อืม ครับ
บางคนก็ไปออกกำลังกายบางคนไปช้อปปิ้งบางคนไปพักผ่อนดูทีวี
อืม อืม ครับ
เดินห้างดูหนัง
ครับ
เราเพียงแต่เลือกเวลานั้นนะคะมาทำในสิ่งที่เราชอบ
เรียนจบกลับมาออกมาแล้วประสบการณ์เยอะมากเลย
ค่ะ ค่ะ
และผมได้ข่าวมาว่า ไปสมัครงานที่ไหนก็เป็นคนแรกเลยแล้วก็คือแทบจะทุกบริษัทที่แบบทุกงานที่ไปสมัครเขาอยากได้เราหมด
ใช่ค่ะ
ครับ
คือตอนนั้นนะโซอี้จบเภสัชมาเภสัชเนี่ยเขาก็จะไปสมัครงานหลากหลายสายไม่ว่าจะเป็นเภสัชกรโรงงานหรือว่าอยู่โรงพยาบาล
อืม ครับ ครับ
บางคนก็ไปสมัครที่ร้านขายยา
ครับ
แต่โซอี้เนี่ยเลือกที่จะเป็นผู้แทนยา
อืม
อ่าค่ะผู้แทนยาเนี่ยเราก็ไปสมัครตามบริษัทต่างๆ
ครับ
แล้วซีก็ให้สัมภาษณ์แต่ละบริษัทว่าถ้า ระหว่างเพื่อนที่จบมาพร้อมกันเนี่ย
ครับ
ระหว่างที่เพื่อนกำลังนั่งเรียนหนังสืออย่างคร่ำเครียดเนี่ย
ครับ
แต่โซอี้เนี่ยมีประสบการณ์การทำงานด้วยนะ
อา
คือจบมาเหมือนกันอะแต่ฉันมีประสบการณ์ด้วยนะ
ครับ อา
มีประสบการณ์การทำงานเนี่ยอยู่5อย่างด้วยกัน
ครับ
เราเคยแสดงละครทำให้เรารู้จักการทำงานร่วมกับคนอื่นตรงต่อเวลาเราเคยเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นนะทำให้เรารู้จักการบริหารงานการบริหารคนการทำบัญชีรายรับรายจ่าย
ครับ ครับ ครับ
เราเคยเป็นผู้จัดการร้านทำให้เรารู้จักนะเดี๋ยวซุยก็จะบอกว่าแต่ละงานเนี่ย
คือ present ตัวเองแบบนี้เลย
มันมี ใช่มันมี
แบบนี้เลย
แบบนี้เลยมันได้ประโยชน์อะไรกลับมา
ครับ
บ้างแล้วก็ถ้าเกิดเขาไม่รับเราเนี่ย เขาจะเสียใจแน่นอนเพราะว่า
จริงๆ <laughs> เพราะว่ามันคุ้มมากๆเลยด้วยประสบการณ์ด้วยหลายๆอย่างเนาะ
ค่ะเพราะ ใช่ค่ะก็ปรากฏว่าตอนนั้นจำได้ว่าเราวางใบสมัครหลายที่พร้อมกันแล้วก็สัมภาษณ์พร้อมกัน
ครับ ครับ
ทำให้เราได้งานเนี่ย8บริษัทพร้อมๆกันเลย เราก็เลย <laughs> มานั่งเลือกเอาว่าเราจะอยู่บริษัทไหน
เลือกยังไง8บริษัท
เราก็เลือกบริษัทที่เขาดูมั่นคง
อืม
ที่สุดตอนนั้นก็ได้อยู่บริษัทอันดับ
ครับ
top 5 ของประเทศ ค่ะ
ดูประวัตินะฮะการทำงานของคุณโซอี้นะฮะคุณโซอี้จะเป็น top sales ด้วย
ใช่ค่ะ
top sales ของบริษัทนี้มันไม่ได้ง่ายนะครับโทษนะครับคือการขายยาเป็น
ค่ะ
top sales นี่ต้องวิ่งทั่วประเทศไทยด้วยถูกไหมครับ
ก็เราได้ดูว่า
หรือ ครับ
เขาจะแบ่งว่าให้เราดูเขตไหนแต่ละคนก็จะได้ดูคนละเขต
ครับ อืม
นะคะแล้วก็เอายอดขายมาดูว่าทำถึงเป้าได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ ครับ
ตอนนั้นเนี่ยโซอี้เนี่ยพอมาทำงานวันแรกเนี่ยก็คุยกับหัวหน้าแล้วว่า
ครับ
หัวหน้าถามโซอี้ว่าอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
ครับ
ค่ะโซอี้ก็บอกว่าเราอยากได้หลักแสนเขาก็ตกใจเล็กน้อยเพราะว่าหน้าเราก็ติ่มๆเขาก็เลยบอกว่าเออมันก็พอเป็นไปได้แต่เราต้องทำให้ถึงเป้านะ
ครับ อืม
ค่ะเราก็เฮ้ยถ้าเกิดมันเป็นไปได้จริงเราก็เลยถามเขาว่าเป้าเท่าไหร่
ครับ
ค่ะเขาก็บอกว่าอ่ะเขาก็ให้ตารางมาว่าเราต้องทำเท่านี้เท่านี้
อืมๆ ครับ
แล้วซีก็เลยถามเขาว่าแล้วถ้าเกิดทำได้เกินนี้ล่ะเราจะได้มากขึ้นไหม
ครับ อืมๆ
เขาก็บอกว่า เพดานอยู่ที่130%
อืม
ค่ะซีก็เลยปิดไป120%ค่ะก็เลยได้มาแสนกว่าในเดือนแรก
คือเพิ่งเรียนจบออกมาเดือนแรกได้แสนกว่าบาทมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะฮะ ก็ขึ้นมาเป็น top sales เลย
ใช่ค่ะก็ถ้าอันนี้เรียกว่าเป็น top sales ของเดือนนะคะเขาก็จะมีเก็บครึ่งปีแล้วก็1ปีด้วยนะคะเราก็ต้องรักษาตำแหน่งเอาไว้
ของเดือน ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็รักษามาตลอด
แล้วก็พยายามรักษามาตลอดค่ะ
ทำยังไงถึงจะเป็น top sales มีวิธีการปิดการขายได้ยังไงทำไมถึงสุดยอดขนาดนี้คือเราใช้อะไรมา convince ลูกค้าของเราครับ
เราต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยชอบเราก่อนชอบสินค้า
ครับ ทำยังไงทำยังไงเอายกตัวอย่างสั้นๆง่ายๆเลยก็ได้ทำยังไงครับ
<laughs> เราต้องสังเกตลูกค้าเราดีๆว่าลูกค้าเราเป็นคนแบบไหน
ครับ ครับ
เขาจะชอบ ชอบอะไร
อืม
เราก็จะได้ เข้าหาเขาได้ถูกวิธีหรือเอาของที่เขาชอบเนี่ยมา
มาฝากเขาบ้างอะไรอย่างนี้
ทำได้ถูกวิธีอย่างเงี้ยค่ะคือสังเกตลูกค้าเป็นหลัก
ครับ อื
เอาลูกค้าเป็นตัวตั้งต้นค่ะ
ม ครับ
แล้วถ้าเกิดเขาชอบเราแล้วหลายๆอย่างมันก็พูดง่ายเรา present ยาเขาก็อยากจะฟังเรา ค่ะ
อืม
ซึ่ง Product ยาของเราเนี่ยมันดีอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ค่ะแต่ทำยังไงให้เขาประทับใจในเราทุกครั้งที่โซอี้ไปหาลูกค้าโซอี้ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ย
อืม
ประทับใจในเรา <laughs> ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือเป็นอะไรที่ว่าผมว่าใครที่ได้ดูรายการวันนี้นะครับถือว่าได้บทเรียนที่ดีมากๆเลยโดยเฉพาะใครที่อยู่ในสายเซลล์นะครับอย่าลืมนะครับคุณก็ทำได้นะครับภายในเดือนแรกเลยเพิ่งเรียนจบออกมาสามารถทำเป้าได้ถึงแสนกว่าบาทเลยนี่ก็คือความสุดยอดนะครับผมของคุณโซอี้นะครับยังไม่ได้ถึงความสุดยอดทุกวันนี้ที่อย่างที่บอกแค่เวลา6เดือนเอาแบรนด์ตัวเองเข้าห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศไทยแล้วก็8เดือนเข้าไป8ประเทศนะครับสักครู่เดียวนะครับเรามาพูดคุยถึงเรื่องราวของแบรนด์ Zoey Scarf นะครับเป็นไงบ้างสักครู่เดียวครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยโซอี้มาพบว่าเราเนี่ยมีซีสต์ก้อนใหญ่โอ้เราตกใจมากตอนนั้นเราอายุ 26 แล้วก็เลยทวนถามตัวเองว่าเราเป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไรแต่เรากลับใช้ชีวิตหลงระเริงเนี่ยอยู่ 4 ปี
ครับ
จนลืมพ่อแม่
你是传奇。Passion to Wealth。